สวัสดีครับมาพบช่อง P Sport อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นคืนของทีมชาติไทยจริงๆนะครับต้องชื่นชมโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลที่แก้เกมทุกช็อตนะครับเสียเปรียบเมื่อไหร่โค้ชด่วนแก้เกมเมื่อนั้นแล้วยังมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งด้วยนะครับ ทำให้ผลงานทีมชาติไทยนั้นสุดยอดจริงๆนะครับชนะตุรกีไป 3-2 เซตนะครับด้วยสกอร์ 17-25 31-29 22-25 25-19 และ 15-13 นะครับสามารถล้มทีมอันดับ 6 ได้เลยทีเดียวไม่ธรรมดานะครับสำหรับทีมชาติไทยหลังจบการแข่งขันนะครับโค้ชด่วนก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นต่างๆนะครับสำหรับทีมชาติไทยขอบคุณแฟนๆขอบคุณกองเชียร์ที่เข้ามาเชียร์นะครับและก็นักกีฬาที่ทำงานหนักนะครับก็มาฟังการสัมภาษณ์ของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลกันเลยครับ
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับนักกีฬาวันนี้ที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับวันนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่หนักสำหรับเราเพราะว่าตุรกีเองเนี่ย เป็นทีมที่บล็อกสูงมากนะครับแล้วก็มีการรุกที่หนักหน่วงมากนะครับ เด็กๆของเรานะครับร่วมแรงร่วมใจกันในเรื่องของการต่อสู้กับเขานะครับแล้วก็ผมว่าวันนี้จังหวะเราได้ดีจังหวะดีในช่วงเซตที่5นะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถชนะได้ในวันนี้ครับที่ ไม่ได้เจ็บนะครับแต่ว่าตะคริวเพราะว่าอากาศเย็นผมว่านะครับมีผลเยอะ3 ถึง 3 คนเนี่ยผมก็เลยต้องเปลี่ยนยุทธวิธีในเรื่องของการเล่นเพื่อให้เกิด เขาเรียกว่าความสมดุลนะครับของทีมมากขึ้นนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับวันนี้ที่เปลี่ยนอัชราเพียวอัชราพรลงไปเล่นบีแล้วก็เอาออมศศิภาพรนะครับมาเล่นโค้งอะครับผมวันนี้ก็หลายๆคนช่วยกันครับทั้งนักกีฬาด้วยแล้วก็เราด้วยนะครับก็ช่วยกันแล้วก็ความน่าจะเป็นมันอยู่ตรงไหนเราก็ต้องพยายามเพื่อสิทธิ์ของทีมครับในเรื่องนี้ครับเราบอกตรงๆว่าในแต่ละเกมเนี่ยมันมีความผันแปรเยอะในเรื่องของหนึ่งเรื่องของสนามเองสภาพอากาศเองนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปที่โปแลนด์เนี่ยเราจะเจอ สภาพอากาศที่เย็นกว่านี้หรือสนามเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเราจะโฟกัสเป็นแมตช์ในเรื่องของการเล่นของเราให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าทุกคนตั้งใจนะครับแต่ว่า จะมากกว่านี้ก็ลำบากนะครับพวกเราจะเล่นเป็นแมตช์เป็นแมตช์เพื่อให้พวกเราได้นักกีฬาของเราได้เล่นอย่างเต็มที่ครับผมขอบคุณนะครับแฟนๆที่อยู่ในสนามแล้วก็อยู่ทางบ้านนะครับที่ส่งใจแรงเชียร์พวกเรานะครับพวกเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับให้สมกับการที่มาเชียร์พวกเราและก็ชมพวกเรานะครับขอบคุณครับผม
นี่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลนะครับเฮดโค้ชทีมวอลเลย์บอลสาวไทยที่สร้างประวัติศาสตร์นะครับ ชนะตุรกีทีมอันดับ 6 ของโลกไปได้อย่างสวยงามนะครับ บนแผ่นดินยุโรปเลยนะและแมตช์ต่อไปครับ ไทยจะพบกับโปแลนด์ครับ ในวันที่ 28 กันยายน 2565 เวลา 1นาฬิกา30 นาทีครับ ติดตามชมติดตามเชียร์สาวไทยได้นะครับ สร้างเซอร์ไพรส์และก็สร้างความสุขให้กับคนไทยทั่วประเทศครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ